คลิปนี้ทักทายสวัสดีครับ FC พลังบวกครับ นี่ก็เดินมาอยู่หน้าครับ มาเบิ่งนาครับ อยู่ที่โคราชครับ ว่าสิเป็นจั่งใดในสระที่ขุดไว้ครับ ทักทายสวัสดี FC นะครับ FC น้องคำหล้านะครับ FC พลังบวก สวัสดี FC YouTube ทุกๆช่องนะครับ FC ของพลังบวกของ FC ของน้องคำหล้าลำละคอนนะครับ วันนี้ก็ได้เดินทางจากสารคามมาโคราชอีกรอบหนึ่ง มาดูบ่อตัวเองครับ ว่าที่เป็นยังไง มีน้ำบ่โอ้โห เต็มเปี้ยเลย ลมแรงครับ ตอนนี้โคราชอากาศหนาวแล้ว โอ้โห นี่บ่อที่ขุดไว้ครับ เห็น ถือว่าน้ำเต็มเปี้ยเลย ต้นมะพร้าวปลูกไว้ก็บ่เกิด นี่เป็นปลูกสะเดาครับ นี่ว่าขุดเป็นจักปีแล้วครับ หลายปีแล้วครับเนี่ย 2 ปี 3 ปี 3 ปีแล้ว บ่อนี่ครับ ต้นนี้ปลูกก็บ่เกิดครับ ตายแล้ว แต่ยังไม่ทันตายหรอกครับ เดี๋ยวอยู่ 2-3 ต้นเนี่ย มันอยู่ 3 ต้นเนี่ยครับ ลองเดินเบิ่งครับ เดินริมบ่อ หญ้าหลายมากเลย ขอประทานโทษนะครับ ลมแรงมากเลย ตอนนี้ เขาก็ถือว่าบ่ได้แล้วครับ บ่งาม เป็นหย่อมเป็นหย่อมอยู่เขา ทางบุญครับ ก็บ่ค่อยได้แล้วครับ เขาเบิ่งแล้ว ผมว่าปีนี้สิมีปลาหลายบ่ แต่ด้านนอกก็ปลาหลายอยู่ครับ สานี้ปลาค่อมีแต่ตัวเป็นโลเลยครับ ทุกปีวิทย์ขึ้นมา ทุกปีก็บ่ได้วิทย์หรอกครับ ให้เขาเหมาเลย 4,000 5,000 แต่เขาก็ถือว่าเขาก็ได้อยู่ครับ ได้กำไรปลาหลาย แต่ว่าปีนี้บ่รู้ว่าปลาสิหลายบ่หลายครับ คุณทางนู้นเป็นปากบ่อครับ ปลาที่เขาทางบน ทักทายสวัสดีแฟนๆทุกคนนะครับ แฟนคลับ FC ลำละคร ศรีเชียงใหม่ครับหินศรีเชียงใหม่ นี่ครับ ถ้าผมเป็นหมู่บ้านครับ น้ำเต็มหมดเลย ถือว่าปีนี้น้ำดีครับ น้ำดีมาแต่มาซาโพด แถบนี้บ่ได้เฮ็ดนาเลยครับ บ่ได้เฮ็ดนาเลย แต่เฮ็ดทางฝั่งหนึ่งเนี่ย นี่น้อยๆเกิดมาล้อมมาแลมครับ เกิดเป็นยุมเป็นยุม ได้พอสองกระสอบบ่ครับเนี่ย เกิดนิดเดียว เกิดบ่หลาย แต่ปีนี้ก็รอมัน ช่วงแล้งครับ ตอนนี้ช่วงนี้เข้าหน้าหนาวแล้วครับ หนาวมาได้ 3 มื้อแล้วครับ พรุ่งนี้ก็เดินทางลงกรุงเทพฯแล้ว คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับ ฝาก FC ทุกคนนะครับ FC พลังบวก ตัว FC น้องคำหล้าลำละครนะครับ แต่ตัวผม ผมก็เชียร์น้องคำหล้าตลอดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ลุงเต้พาเที่ยวนะครับ ขอบคุณครับ